สวัสดีค่ะเด็กๆ เราเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอสำหรับตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ มาให้เด็กๆฝึกเต้นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปซ้อมเต้นกันเลยนะคะ
มันตัวนิดเดียว มันมีเรี่ยวแรง มันไม่เดินแซงมีระเบียบวินัย เดินเป็นแถวยาวคนเข้าของกันไป ขนมชิ้นใหญ่คนไปไว้ในรัง A N T N N นั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว A N T N N นั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว กางปีกออกแล้วก็โผบิน บิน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 ไปบนฟ้า B I R D bird B I R D bird บินข้ามป่าข้ามภูผาใหญ่ B I R D bird B I R D bird บิน ข้ามป่าข้ามภูผาใหญ่ กางปีกออกแล้วก็โผบิน บิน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 ไปบนฟ้า B I R D bird B I R D bird บินข้ามป่าข้ามภูผาใหญ่ B I R D bird B I R D bird บิน ข้ามป่าข้ามภูผาใหญ่ เมียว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  cat ร้องเมียวเมียว C A T cat เมียวเมียว cat มีขนฟูฟู cat ว่องไวน่าดู cat ชอบปลาทูเมียวเมียว cat มีขนฟูฟู Cat ว่องไวน่าดู Cat ชอบอยู่ไกลๆเธอ เมียว เมียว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  cat ร้องเมียวเมียว C A T cat เมียวเมียว Cat มีขนฟูฟู Cat ว่องไวน่าดู Cat ชอบปลาทูเมียวเมียว Cat มีขนฟูฟู Cat ว่องไวน่าดู Cat ชอบอยู่ไกลๆเธอ เมียว